สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ วิหารพุทธานุสรณ์นะครับ หน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม เนื่องในวันตรุษจีนนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จความร่ำรวยในเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ครับ ตอนนี้จะพามาสักการะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมนะคะ และก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ด้านนี้นะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็คือ อ่า องค์นี้ท่านคุณสุพิชยาไพฑูรย์นะคะ ประธานอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรม ส่งเสริมพระพุทธศาสนา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประจำวิทยาเขตนครสวรรค์ มีศรัทธาสร้างถวาย ณ หน้าพระพุทธปฏิมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม บรมจักรพรรดิปางเปิดโลกนะครับ องค์พระใหญ่พระพุทธมงคลประชานาถคือพระนามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานถวายพระนามมานะคะ สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณมหาราชนะคะ ที่ทุกท่านที่บูชาเนี่ยก็คงอาจจะยังไม่ทราบว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณมหาราชเนี่ยนอกจากได้พรในฐานะท่านเป็นเทพเจ้าแล้วเนี่ยยังถือว่าได้บูชาพระอริยสงฆ์ด้วยนะคะ เพราะในพระไตรปิฎกพระสูตรได้บอกไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณมหาราชองค์นี้ได้บรรลุคุณธรรมพระโสดาปัตติผล คือเป็นอริยบุคคลทางพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น คำว่าอริยบุคคลก็คือไม่ใช่ปุถุชนก็เป็นพระอริยสงฆ์เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยนะครับ เพราะว่าพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมที่บอกพระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่หมายถึงพระสงฆ์ที่ห่มจีวร แต่หมายถึงบุคคลใดก็ตามเทพยดาพรหมก็ตามที่บรรลุคุณธรรมตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปถึงจะเรียกว่าพระอริยสงฆ์ถึงจะเป็นพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยนะครับสำหรับพระสงฆ์ที่ห่มจีวรทั่วไปก็คือสมมุติสงฆ์แต่ถ้าบางองค์ท่านบรรลุคุณธรรมตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณนี้มีหลักฐานแน่ชัดที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าได้บรรลุคุณธรรมขั้นโสดาบันขึ้นไปหลาย สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการไหว้บูชาสักการะท้าวเวสสุวรรณย่อมได้บุญเหมือนกับการบูชาพระรัตนตรัยด้วย เพราะว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลทางพุทธศาสนานะครับ จะได้เข้าใจถูกว่าและท่านก็ไม่ใช่ยักษ์ด้วยท่านเป็นเทวดาแต่ว่าคุม บริวารที่เป็นสังกัดยักษ์เพราะว่าในชั้นสวรรค์ชั้นจตุมหาราชเนี่ยเทวดาจะต้องทุกคนทุกองค์เนี่ยจะแบ่งเป็นพวกคือมีสังกัด ว่าองค์นี้สังกัดอยู่กับหมวดยักษ์หมวดคนธรรพ์หมวดนาคหมวดกุมภัณฑ์นะครับ ขอให้ทุกท่านได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณและครั้งหน้าจะมาลองมาคุยเรื่องท้าวเวสสุวรรณตามพระสูตรในพระไตรปิฎกให้ฟังนะครับ นี่หน้าองค์ปฐมบรมจักรพรรดิส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับที่บูชาอยู่เนี่ยก็จะเป็น ในรูปเป็นยักษ์แต่จริงๆก็คือท่านอาลาวกยักษ์นะครับอาลาวกยักษ์ก็คืออุปราชของท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งก็เป็นโสดาบันเหมือนกันอยู่ในคาถาพาหุง ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดอาลาวกยักษ์นะครับ ก็ให้ท่านดูเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะจะได้เมตตามานำสวดมหาจักรพรรดิสมโภช เป็นพุทธานุสติบูชาแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการสวดมนต์กระจายรูปลักษณ์ของสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิให้ทั่วแผ่นดินนะครับ แล้วก็มาพบกันนะครับในสถานที่นี้นะครับในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับแล้วก็ผู้ที่อยากจะมาสักการะเรามีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่นะครับก็จะช่วงนี้จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับจะให้ทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวก็ได้มาสักการะมาถ่ายภาพสวยๆนะครับในโครงการท่องเที่ยววิถีพุทธนะครับ ไหว้พระใหญ่ทั่วไทยนะครับที่นี่อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอยู่ริมถนนเลยนะครับริมถนนเพชรเกษมนะครับห่างจากกทมประมาณหกสิบแปดกิโลเมตรนะครับมีสถานที่จอดรถด้วยคือติดกันเนี่ย วิหารอาจจะมีที่จอดรถจำกัดนิดนึงนะครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษแต่ว่าข้างซ้ายมือเนี่ยจะเป็นที่ว่างซึ่งท่านเจ้าของที่ก็ให้จอดรถได้ถึงประมาณหนึ่งไร่ด้วยนะครับ เชิญมาสักการะได้นะครับมาไหว้พระที่สวยงามและดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพลังอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เวลาบวงสรวงทีไรก็จะมีพระอาทิตย์ทรงกลดหรือมีลำแสงลงมาจากฟากฟ้าอย่างน่าอัศจรรย์นะครับรวมถึงมีสิ่งมงคลหลายๆสิ่งในที่นี้เลยนะครับ ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับแล้วมาพบกันนะครับ